เอมี่ นี่ขอผ้าหน่อยสิจ๊ะ
นี่ค่ะพี่ริว
โอ้ยน้องเอมมี่ของพี่นี่มันน่ารักที่สุดเลยมาช่วยพี่ทำงานซะด้วย
สวัสดีครับคุณมานะ
นี่ก็ใกล้จะได้เวลาเปิดร้านแล้ว ทำไมถึงยังไม่จัดโต๊ะอีกละอาม
อ๋อคือตอนนี้ช่างกำลังซ่อมโต๊ะอยู่ครับถ้าช่างซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยผมจะรีบจัดโต๊ะให้เลยครับคุณมานะ
ก็ดีที่ยังรู้จักหน้าที่ของตัวเองเนี่ย
อ๋อนี่ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับนี่ชื่อเอมมี่เป็นภรรยาผมเองครับ
ภรรยาเหรอ
ครับ
อ๋อ นั่นพี่ชายฉันเองค่ะ
เรียบร้อย เสร็จสักที
ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณเอมมี่
ครับคุณมานะ
นี่พี่อาม เรื่องเบิกล่วงหน้าเนี่ยไปถึงไหนแล้วได้คุยกับคุณมานะเขาหรือยังฮะ
ยังเลยจ้าเอมี่คือ ไม่มีเวลาได้คุยเลยคุณมานะเขาทำธุระตลอดเลยจ้ะ แต่พี่ก็ว่า เงินมันเยอะไปพี่ก็เลยเกรงใจคุณมานะจ้าเอมี่จ๋า
เยอะเหรอ นี่ พี่เห็นฉันไม่มีค่าเหรอฮะแกอีกแค่นั้นแค่นั้นเพื่อจะเอามาสร้างเรือนหอของเราเนี่ยนะพี่บอกว่ามันเยอะเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเอมี่ใจเย็นก่อนนะ โอ้ยเอมี่ใจเย็นก่อนพี่รักเอมมี่มากๆอย่าเพิ่งโมโหเลยนะจ๊ะคือพี่อะรักเอมมี่คนเดียวรักที่สุดในโลกเลยจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็รีบไปหาเงินมาสร้างเรือนหอให้ฉันได้แล้ว
จ้ะ
ไม่งั้นก็ไม่ต้องแต่ง
จ้าเอมมี่เดี๋ยวจ้าอะไรมันชอบเว้ยโจงไม่ฟังกันเลยโอ้โถเอ้ย
ขออนุญาตนะครับคุณมานะ
ว่าไงอาม
คือว่า <laughs> คือ ผมว่าผม จะขอ เบิกเงินล่วงหน้าสัก 500,000นะครับ
ฮะ500,000นายจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะ หรือว่านายมีปัญหาปรึกษาฉันได้
คือแบบนี้นะครับคุณมานะคือผมจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อเรือนหอครับ คือตอนนี้ผมตกลงกับน้องเอมี่ว่าอีก2 เดือน ผมจะแต่งงานกันนะครับ
แต่งงานซื้อเรือนหอ แล้วทางฝ่ายหญิงอ่ะ เขาได้ช่วยนายออกบ้างหรือเปล่า
ไม่ครับแต่ว่าน้องเอมี่บอกผมว่าเป็นผู้ชายเนี่ยต้องหาเงินมาขอผู้หญิงแต่งงานอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงมาก็เสียเงินเยอะไปเหมือนกัน ผมรักน้องเอมี่มากอะครับคุณมานะผมก็อยากทำทุกอย่าง เพื่อน้องเอมี่อะครับ
อาม นี่มันยุคไหนแล้วผู้หญิงอ่ะเขาก็ควรช่วยนายออกบ้าง แล้วถ้าฉันให้นายเบิกล่วงหน้า500,000นายคิด ว่านายจะต้องทำงานฟรีๆอีกตั้งกี่ปีถึงจะใช้หนี้หมด ฉันไม่ให้นายยืมหรอก
คุณมานะครับผมขอร้องนะครับคุณมานะผมไม่เหลือใครแล้วผมมีที่พึ่งสุดท้ายก็คือคุณมานะครับช่วยผมด้วยนะครับนะครับนะครับขอร้องอ่ะผมขอร้องครับ
ก็ไม่ต้องซื้อสิเรือนหออ่ะ จะให้ฝ่ายหญิงเขามาอ้างว่า พ่อแม่เขาเลี้ยงดูเขามาเป็นอย่างดีแล้วนายอ่ะ พ่อแม่นายไม่เลี้ยงมาเหรอ ถ้ารักกันจริงอยากแต่งงานกันเขาก็ต้องช่วยนายออกบ้าง ไอ้ทำแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเกาะผู้ชายกิน
คุณมานะครับ ทำไมให้ผมเบิกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ อย่ามาว่าภรรยาผมแบบนี้ อีกอย่าง คุณมานะรู้จักเอมี่ดีพอเหรอครับ
เออ หวังดีหรอกนะถึงได้เตือนเนี่ย
เอมี่ คือ
ยังไง สรุปเรื่องเบิกล่วงหน้าเนี่ยได้คุยหรือยัง เรือนหอฉันเนี่ยจะได้อยู่ไหมชาติเนี้ย
คุยแล้วจ้า แต่ว่า คุณมานะไม่ให้เบิกจ้ะ
ฮะ ไม่ให้เบิกนั่นแปลว่าพี่ไม่มีเงินมาซื้อเรือนหอให้ฉันแล้วดิ ฉันว่านะเราอย่าแต่งงานกันเถอะ เรื่องแค่นี้พี่ยังทำให้ฉันไม่ได้เลยอ่ะพี่มันกระจอกจริงๆเลย เราเลิกกันเถอะ
เอมี่เดี๋ยว
ฮะ เอมมี่จะแต่งงานแล้วเหรอ นี่เราไม่ชู้เหรอวะเนี่ย
เอมี่ไม่เอานะเอมี่ไม่เอาไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกเอมี่เอาอย่างนี้ไหมคือเราก็ช่วยกันทำงาน เก็บเงินแล้วก็ไปสร้างเรือนหอด้วยกันสร้างบ้านด้วยกันนะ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 
ไม่เอาฉันไม่ทำหรอกงานอ่ะฉันเหนื่อยและฉันก็ขี้เกียจด้วย มันเป็นเรื่องของผู้ชายอย่างพวกแกไม่ใช่ผู้หญิงอย่างฉัน อีกอย่างหนึ่งนะผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยมีผู้ชายดีๆมันรอต่อคิวตั้งเยอะ ฉันไม่ง้อแกหรอก
เอมี่
เอมมี่ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
พี่ริวคะ ซ่อมโต๊ะเสร็จแล้วเหรอคะ ว่าแต่ทำไมลูกเจ้าของช่างใหญ่อย่างพี่ริวเนี่ยต้องมาซ่อมโต๊ะเองด้วยล่ะคะ
เอมี่ไอ้หน้าจืดนี่มันเป็นใครอะ
ผมแฟนเอมมี่เองเหรอครับ อ๋อไอเรื่องซ่อมโต๊ะเนี่ย ผมจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องเงินเนี่ยคุณมานาก็เคลียร์เสร็จหมดแล้วครับ งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ ไปกันเถอะจ้ะ เอมี่จ๊ะ พี่มีเรื่องอยากจะขอเอมี่หน่อยนะจ๊ะ เอมี่พอจะช่วยพี่ได้ไหมจ๊ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ ถ้าพี่ริวขอเนี่ย เอมี่ก็ช่วยได้ทุกเรื่องละค่ะ
พอดีว่าพี่มีงานอยากให้เอมี่ช่วยนิดหน่อยนะจ๊ะ เป็นงานแบบง่ายๆสบายๆ แค่นั่งเนี่ยก็ได้เงินแล้วอะจ๊ะ
งานเหรอคะ ทำไมต้องทำงานด้วยอะคะ พี่ริวก็รวยอยู่แล้วนี่นา
แหม เงินเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็หมดได้นะ นะเอมี่ช่วยพี่หน่อยนะ
ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นงานสบายๆแล้วก็ได้เงินเนี่ย หนูทำก็ได้
งั้นก็ดีเลยจ้ะ นั่งก่อนสิจ๊ะ
โอ๊ยพี่ริวทำอะไรอะโอ๊ย โอ๊ย
นี่ไงจ๊ะ งานที่เหมาะสมกับเอมมี่
พี่ริว แบบนี้มันขอทานชัดๆเลยนี่คะ
ก็ใช่ไง ผู้หญิงอย่างเอมมี่เนี่ยเหมาะสำหรับงานนี้อยู่แล้วนี่ เห็นชอบว่าขอกินคนอื่นเขาอะรู้ว่าไม่ใช่เหรอ
พี่ริวพูดเรื่องอะไรคะ ไม่เห็นเข้าใจเลย
พี่ได้ยินหมดแล้วล่ะจ๊ะที่เอมมี่คุยกับพนักงานในร้านนั้นอะ
พี่ริวรู้เรื่องแล้วเหรอ
ก็ใช่เลยสิ ทุเรศ เห็นแก่ตัว คิดว่าจะให้คนอื่นเขาดูแลตัวเองให้สบายอย่างเดียวเลย ไม่เคยคิดว่าคนรักอะจะลำบากแค่ไหน
พี่เร็ว แต่หนูก็ไม่ได้ทำใส่พี่นี่ หนูก็ทำใส่มัน ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเราเลย
นี่พ่อแม่สั่งสอนมายังไงล่ะฮะ พี่ดูจากสันดานเอมี่เนี่ย คงไม่มีวันคิดได้แล้วแหละ สักวันหนึ่ง พี่ก็ต้องโดนแบบไอ้พนักงานร้านนั้นใช่ไหม พี่ไม่เอาอ่ะ ผู้หญิงดีๆสวยๆเขาขยันทำงานหากินอ่ะมีตั้งเยอะแยะ อย่ามามั่นหน้ามันหน่อยเลย
แกกล้าด่าพ่อแม่ฉันเลยเหรอวะ
คุณมานะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผม ไม่เชื่อที่คุณมานะบอก ผมก็ไม่คิดเหมือนกันครับ ว่าคนที่ผมรักเนี่ย จะทำกับผมแบบนี้
คนเราอะตอนรักกันจะข้อผิดพลาดใหญ่โตแค่ไหนมันก็มองไม่เห็นหรอกก็เหมือนที่เขาว่า ความรัก มันทำให้คนตาบอดแล้วเป็นไงตอนนี้ได้ถอยออกมาดูไกลๆอะเห็นชัดขึ้นไหม
ชัดมากเลยครับ ต่อไปเนี้ย ถ้าผมจะรักใครหรือว่าชอบใครเนี่ย ผมจะคิดให้ดี แล้วก็ดูให้ดีก่อนครับ และที่สำคัญ ผมจะรักตัวเองให้มากๆครับคุณมานะ
ดีแล้ว ไอ้การรักตัวเองอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวดหรอกนะ อ้อ แล้วก็อย่าปล่อยให้ใครอ่ะ มาหลอกเอาเงินนายแล้วก็ทำร้ายหัวใจของนายอีกล่ะ
ครับคุณมานะ